ข่าวล่าสุดจากวงในเพื่อไทย วันนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันช่วงบ่ายก็ทั้งประเทศก็จะได้รู้ชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งว่าจะได้ไปอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ ผมก็อดเป็นสทรไม่ได้นะ ก็ต้องโทรหาคนนู้นโทรหาคนนี้นะครับ ข่าวที่ผมได้มาตอนนี้ก็คือว่า ไม่รู้ อ้าว ไม่มีเดียวลับเหรอ ไม่ได้เจรจากันไว้ก่อนเหรอ จากวงในมากของเพื่อไทยเลยนะคำตอบคือไม่มีเดียว แล้วก็ตอนนี้ทีมสื่อทีม Communications ของเพื่อไทยเองเนี่ยได้ถูกสั่งมา ให้เตรียมสปีชให้นายกสองอันเลย อันหนึ่งก็เผื่อรอด อีกอันหนึ่งก็เผื่อไม่รอดผมก็ถามว่าเสียเวลาทำไมคุณไม่รู้กันแล้วเหรอว่ารอดหรือไม่รอดก็บอกไม่รู้ครับ ก็เลยถูกสั่งมาให้เตรียมทั้งสองอันเลย แต่ที่สำคัญที่สุดครับประชาชนไทยคืออะไรหนึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนจากที่ผมได้คุยกับคนในเพื่อไทย คนในพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนในรัฐบาล แล้วก็นอกรัฐบาล ที่มีชื่อเสียงในสังคมทั้งสื่อ ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าคราวนี้ไม่มีเดี่ยวลับแน่ งั้นการตัดสินอะไรของศาลวันนี้เป็นการตัดสินของผู้พิพากษาเก้าคนจริงๆเลย งั้นผมอยากฝากให้พี่น้องชาวไทยทุกคนคืออะไร ชอบหรือไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เราต้องให้เกียรติ เราต้องให้เกียรติกับการตัดสินของศาลวันนี้ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ถ้ารอดขึ้นมาก็ควรจะให้คุณอุ๊งอิ๊งทำงานต่อ ด้วยประสิทธิภาพที่ดีที่สุดไม่ใช่ใช้เป็นโอกาสที่จะเรียกร้องประท้วงกันทำให้ประเทศยิ่งชิบหายเข้าไปอีกเหมือนกันถ้าไม่รอดขึ้นมา ก็ให้ดำเนินการตามระบบรัฐธรรมนูญของประเทศไทย ก็คือเข้าไปในสภาเลือกตั้งนายกคนใหม่ ประเทศไทยมาถึงจุดนี้แล้วครับ ไม่ต้องมีอะไรลึกลับ ไม่ต้องคิด conspiracy ไม่ต้องไปฟังนักร้องทั้งหลาย หรือนักหมอดูหมอเดาทั้งหลาย วันนี้ก็คือว่าการตัดสินอยู่กับผู้พิพากษาเก้าคน รอ แล้วเมื่อเขาตัดสินออกมาแล้วก็ให้เกียรติ แล้วก็หวังว่าประเทศชาติจะได้เดินหน้าสักทีหนึ่ง